ขอยัง
ค่ะ
โอเค ครับ สวัสดีครับ เจ๊โอ่งเช่นเคย
สวัสดีครับ
สายโอ่งโปรโมครับ มือทัวร์ มือทัวร์ เดี๋ยวนี้เป็นมือทัวร์แล้วเนี่ย วันนี้มา
ครับผม
มาได้ตีด้วยกันเสร็จแล้วเนี่ย วันนี้จะมาโชว์ช็อต 2,500 หลุม 9 ทีมงานทิพย์ครับ
โด่งไม่ได้นะครับ ลูกนี้
ลูกนี้โด่งไม่ได้ ไม้สามก็ไม่เอา แต่จะเอาไม้หนึ่ง โลช็อต เอาให้ออนเลย ลองดูนะครับ
โลเฟดครับ โลเฟด
โลเฟดด้วย ลองดูครับโปรโม นี่ครับ
เอาบังลูกก่อนนะฮะ
ครับโปรโมครับ ดูใกล้ๆ นะครับ
ลากให้เรียบเลยนะครับ
จัดไปครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ลูกนี้เนี่ย ซ้ายไปขวา มีถึงหน้ากรีนนะครับ ลูกเนี้ย
ออนนะ เดี๋ยว
พอใจไหม
พอใจครับ พอใจ
ลองไปทำดู
ผ่านมาแล้วรอบจะได้โอ้โห
โอ้โห ดูนะ ตีไปจะได้นะ
มาพอลูกศิษย์เลยอ่ะ
สื่อจากหลัก
แล้วพอกะ ให้มันได้ลุ้นกันหน่อยกะ
โอเค โอเค
มันได้ลุ้นกันหน่อยกะ
30 หลาถึง 30 หลาถึง
ฮะ
ได้ออนใจละ
เอาสั้น โอ้
เอา
โอ้ เป็นไงเว้ย
ล้อมธงไว้หมดแล้ว
ตาย ตาย เหนื่อยแล้วเนี่ย ดาว ตรงนี้มันกว่าเลย กับหัวไม้มันซ้ำ
เอามาจำนะ
เบอร์ดี้ จัดไป อ้าว อยู่ในลุงแล้วกันเนี่ย ออนลูกเหมือนกันนี่ ตก
เดี๋ยว เดี๋ยว ลูกนึง ลูกนึง